วิธีการทำ Live Wallpaper แบบมีเสียงแบบนี้ มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เข้า Play Store นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะทำให้เราสามารถดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ จากที่ต่างๆนะครับ โดยที่ไม่มีลายน้ำนะครับ จะทำให้ตัว wallpaper เนี่ยมันสวยนะครับ อันนี้เรากดตกลง ยังไม่จำเป็นต้องเข้าแอปนะโอเค ต่อมานะครับแอปที่ 2 ที่จะให้ดาวน์โหลดก็คือแอปตัวนี้นะครับ Live Video Wallpaper เป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ 4.9 ดาวเนี่ยนะครับดาว กดติดตั้งเลยนะครับ ยังไม่ต้องเปิดแอปเช่นเดียวกันครับ เราโหลดแอปเตรียมไว้ก่อนนะครับ 2 แอป ต่อมานะครับเราจะเข้ามาที่แอป TikTok นะครับ เพื่อจะไปหาตัววิดีโอนะครับเราเข้ามาแล้วให้เข้ามาที่แท็บ ค้นพบนะครับ ที่มันจะมีแว่นขยายเอาไว้ค้นหาตัวคลิปนั่นแหละฮะ โอเคนะฮะวิธีการหาง่ายๆครับ ให้เราหาพิมพ์ตัวชื่อ การ์ตูนนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการหาแล้วก็ตามด้วยคำว่า live wallpaper อ่ะอย่างตัวอย่างผมจะเอา Dragon Ball live wallpaper ผมก็ใส่ Dragon Ball นะครับ แล้วก็ live wallpaper สมมุติผมจะเอารูปนี้นะ กดมานะครับ เราจะกดที่เครื่องหมายแชร์นะครับ จริงๆวิดีโอตัวนี้มีเสียงนะ แต่ว่าผมหรี่เสียงไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงที่ผมพูดนะครับ โอเค เราเปิดอันนี้ขึ้นมานะฮะแล้วเราก็กดที่คัดลอกลิงก์ครับ เมื่อขึ้นว่าคัดลอกลิงก์แล้วนะครับ เราออกจาก TikTok ไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่แอปที่เรา ดาวน์โหลดไว้นะครับ แอปแรกก่อนนะครับ นี่นะฮะ แอปแรก มันก็จะโหลดนิดนึงนะครับ โดยปกติจะมาอยู่ที่หน้านี้เลยนะฮะ เรากดสีม่วงๆไปครับ ดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ แล้วกดอนุญาตไปนะครับ เขาจะขึ้นว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มีวิดีโอเนี่ยมันอยู่ในเครื่องเราแล้ว เราจะใช้แอปที่2นะครับในการตั้ง wallpaper นะครับ ตัวนี้ก็รอแอปมันโหลดแป๊บนึงครับ โอเคนะฮะ เรากดที่ Let's start นะครับ เสร็จแล้วกดที่ continue นะครับ กด next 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 ไปนะครับ กดอนุญาตนะครับ อนุญาตนะครับ แล้วกดมาที่ video wallpaper ครับ ตรงนี้เราก็แตะไปนะครับ ปุ่มสำคัญมากนะครับ มากดเปิดเสียงด้วยนะครับ enable sound ตรงนี้นะฮะแล้วแตะสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่าให้เล่นวิดีโอพร้อมเสียงนะครับ หลังจากนั้นเราเลือกวิดีโอนะครับเราก็เลือกวิดีโอที่เราจะตั้งนะครับ กดนำไปใช้เลยนะฮะเลือกได้ว่าจะเอาหน้าจอหลักหรือว่าจะเอาหน้าจอล็อกด้วยนะครับ ผมเอา 2 อย่างเลยนะครับทีนี้ผมเปิดเสียงก่อนนะครับ ทีนี้เราย่อหน้าจอไปเลย อันนี้เป็นหน้าจอ home นะ เสียงแล้ว มาดูหน้าจอล็อกบ้าง หน้าจอล็อกก็มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ทริคดีแบบนี้เพื่อนยังไม่รู้แชร์ไปเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ